เมื่อวานนี้เทศบาลนครหาดใหญ่นะคะได้มีการแถลงข่าวเตรียมจัดงานค่ะมหกรรมสุขภาพนะคะพร้อมกับเชิญชวนคนที่รักสุขภาพทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติค่ะไปร่วมงานมหกรรมสุขภาพนะคะซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 5-13 ตุลาคมนี้ภายใต้แนวคิดความสุขที่ยั่งยืนด้วยหลัก 3 อ คืออาหารอารมณ์และออกกำลังกายค่ะ โดยเมื่อวานนี้นะคะที่ศูนย์บริการสาธารณสุขหาดใหญ่ชีวสุขภายในสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะดร.ไพรพัฒโนนะคะนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ได้ร่วมแถลงข่าวค่ะเตรียมจัดงานมหกรรมสุขภาพเทศบาลนครหาดใหญ่หรือหาดใหญ่ Healthy Life 2018 แล้วก็มีผู้ร่วมแถลงข่าวนะคะประกอบด้วยพันเอกอภิศักดิ์พันธุวงศ์รองเสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 42 แล้วก็มีอีกหลากหลายภาคส่วนนะคะร่วมกันแถลงข่าวซึ่งทางด้านดร.ไพรพัฒโนนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เปิดเผยค่ะว่าสำหรับงานมหกรรมสุขภาพเทศบาลนครหาดใหญ่ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 5-13 ตุลาคมนี้นะคะทางเทศบาลนครหาดใหญ่ได้ร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสำนักงานหลักประกันสุขภาพเขต 12 สงขลาค่ะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สมาพันธ์แพทย์แผนไทยและหมอพื้นบ้านภาคใต้โรงพยาบาลต่างๆและเครือข่ายด้านสุขภาพทั้งภาครัฐและภาคเอกชนจำนวนทั้งสิ้น 48 หน่วยงานค่ะในการร่วมกันจัดงานมหกรรมสุขภาพของเทศบาลนครหาดใหญ่หาดใหญ่ Healthy Life 2018 ค่ะเพื่อปลุกจิตสำนึกในการดูแลสุขภาพและส่งเสริมให้ประชาชนมีทางเลือกในการดูแลสุขภาพร่วมกัน สำหรับภายในงานนะคะก็จะพบกับกิจกรรมสุขภาพมากมายค่ะทั้งการให้บริการทางการแพทย์การนำเสนอนวัตกรรมสุขภาพเช่นการตรวจสุขภาพเบื้องต้นการสาธิตการทำ CPR ค่ะคลินิกโรคซึมเศร้าการตรวจประเมินประสิทธิภาพการนอนหลับการส่งเสริมสุขภาพอนามัยแม่และเด็กรวมไปถึงการสาธิตเมนูอาหารคลีนการส่งเสริมสุขภาพและคุ้มครองผู้บริโภคแพทย์แผนไทยภูมิปัญญาไทยและแพทย์ทางเลือกการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพตลอดจนการให้ความรู้และก็แนะนำการดูแลสุขภาพจากศิลปินและผู้มีชื่อเสียงในวงการด้านสุขภาพเยอะแยะมากมาย นอกจากนี้นะคะการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ก็จะมีการแบ่งโซนออกทั้งสิ้น 4 โซนด้วยกันค่ะอย่างเช่นโซนแรกประกอบด้วยโซนสุขภาพค่ะก็จะมีการบริการทางการแพทย์ทั้งแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนไทยค่ะโซนส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรคและคุ้มครองผู้บริโภคก็จะเป็นการให้ความรู้และจัดกิจกรรมด้านสุขภาพเช่นการส่งเสริมโภชนาการแม่และเด็กรวมไปถึงการประกวดหนูน้อยนักคลานนิทรรศการอิ่มท้องสมองใส การให้ความรู้เรื่องของการใช้ยาและก็ตลาดนัดสุขภาพโซนส่งเสริมสิ่งแวดล้อมค่ะก็จะมีทั้งการอบรมให้ความรู้เรื่องของการสาธิตการคัดแยกขยะสวนผักคนเมืองหาดใหญ่เมืองสีเขียวหรือว่า Green City และก็โซนจัดแสดงสินค้าทั่วไปก็จะมีการจัดจำหน่ายสินค้าอาหารเพื่อสุขภาพผลิตภัณฑ์แปรรูปจากยางพาราแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็สำหรับกิจกรรมภายในงานที่จะมีเกสนะคะที่จะถูกเชิญมาในการร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นมินิคอนเสิร์ตจากริทเดอะสตาร์ค่ะเมนูสุขภาพโดยบอยพิษณุแล้วก็เชฟตูนจาก AF นะคะเทคนิคการปั้นกล้ามโดยคุณเดี่ยวสุริยนต์ค่ะการออกกำลังกายขณะตั้งครรภ์และก็การดูแลรูปร่างหลังคลอดโดยคุณลิเดียสรันรัตน์นะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีทอล์กโชว์กินอยู่อย่างสง่ากับอาจารย์สง่าดามาพงศ์วิ่งอย่างไรไม่ให้เจ็บกับหมอเมย์ซึ่งเป็นหมอคู่ใจคุณตูนบอดี้สแลมและก็ยังมีความรู้กฎ3อโดยคุณหมอก้องสรวิทย์และกิจกรรมอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่างานนี้นะคะจะจัดการระหว่างวันที่ 5 ถึง 13 ตุลาคมนี้นะคะภายในสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่และงานจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการในวันอาทิตย์ที่ 7 ตุลาคมเวลา 16 นาฬิกาค่ะโดยได้รับเกียรติจากคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางมาเป็นประธานในการเปิดงานด้วยเดี๋ยวเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านดร.ไพรพัฒโนนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่ค่ะ
ก็เราได้จัดงานมหกรรมสุขภาพนะครับ
อันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่านกรู้
หรือว่า หาดใหญ่
ครับ อันนี้ครับนกรู้
นกตัวนี้ ชื่อนก
Healthy Life
ไม่ได้บอกครับ
ขนุนนะคะ
เพื่อ
ไม่ได้บอก
คนรักสุขภาพในช่วงวันที่
ไม่ได้บอกไม่ได้บังคับเขาครับแต่มันเป็นนกรู้ครับ
5 ถึงวันที่ 13 ตุลาคมในช่วงวันดังกล่าวเนี่ยเราจะมีเครือข่ายทางด้านสุขภาพเนี่ยกว่า
ที่บอกว่าให้เป็นเลขาท่านดร.ไพไปเลยนะคะ
40 กว่าเครือข่าย ทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่ง ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์
เสร็จแล้วใช่ไหมคะสำหรับการโชว์นกนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่าด้วย
ต่อ ผู้รักสุขภาพทั้งสิ้น
สภาพอากาศช่วงนี้ค่ำแล้วนะคะเป็นเวลาที่นกจะกลับบ้านนอนนะคะนี้
เป็น มหกรรมสำหรับคนรักสุขภาพ
ครับผมก็
เจอกันในพิธีเปิดนะคะ
จริงๆ ทั้งแพทย์แผนไทยแพทย์ทางเลือกแพทย์แผนปัจจุบัน
เสียงปรบมือให้กับชมรมกีฬานกบินอิสระด้วยนะครับ
พร้อมด้วยนวัตกรรมทางการแพทย์
แล้วก็ช่วงนี้เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ได้ชมสาธิตนะครับ
เพราะฉะนั้น
CPR จากโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่นะครับแล้วก็
ในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 13 ตุลาคมเนี่ย
เรื่องของผลิตภัณฑ์สุขภาพ
ก็มาเยี่ยมชมกัน เพราะงานเราถือว่าเป็นงานใหญ่มาก
จากยางพารานะครับซึ่งสนับสนุนโดยร้านทางไทยร่วมกับ
มีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสุขภาพ
สถาบันวิจัยนวัตกรรมยางพารามอและก็สหกรณ์การเกษตร
และเป็นประโยชน์เนี่ย เยอะแยะมากมายเลย
จังหวัดสงขลาพัทลุงสตูลนะครับ
เพราะฉะนั้น
หลังจากนั้นนะครับก็เรียนเชิญมาที่บริเวณ
เราจะ นำ เรื่องสุขภาพ
ด้านหน้าศูนย์ชีวสุขนะครับจะมีสาธิต
มาเป็นจุดขายทางการท่องเที่ยวด้วย
การทำขนมสุขภาพนะครับขนมจีบตัวนก
ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่มีคนจัดงานแบบนี้
และก็นิทรรศการต่างๆบนศูนย์ชีวสุขนะครับ
เราจะเห็น งานพวก
และก็มีสวนสมุนไพรนะครับสวนสมุนไพรด้านล่าง
มหกรรมพวกอาหาร กิจกรรมพวกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร แต่ไม่เคย มีกิจกรรมทางสุขภาพ ครั้งนี้ก็คงจะเป็นครั้งแรกครับสำหรับผู้รักสุขภาพทุกคน รวมทั้งนักท่องเที่ยวทั้งหลายนะครับ มาพบ กับ ตลาดนัดสุขภาพมหกรรมสุขภาพ ในมหกรรมส่งเสริมสุขภาพของเราณสวนสาธารณะในช่วงวันที่ 5 ถึงวันที่ 13 ตุลาคมตรงนี้ด้วยครับ